สวัสดีครับ ManU ยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยข่าวสารของทีมปีศาจแดงเหมือนเช่นเคย วันนี้เราก็จะเป็นควันหลงนะครับ จากเกมเมื่อวานนี้ที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไป สามต่อศูนย์ เราไปเริ่มที่การโหวต Man of the Match นะครับในเว็บไซต์ manchester united dot com กันหน่อย เขาก็มีการให้บรรดาแฟนบอลเนี่ยเข้ามาโหวตว่านัดนี้ใครเป็นนักเตะที่เล่นได้ดีที่สุด ก็ถือว่าไม่พลิกโผนะครับ แฟนๆโหวตอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นมัตไทเดลิกนะครับกองหลังที่ขึ้นมาทำประตูให้ทีม ได้รับการโหวตไป สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนรองลงมาเนี่ยมีถึง สาม คนนะครับ ได้แก่อังเดโอนาน่า อามัดดิอาโล แล้วก็มาคาแรดฟอร์ดนะครับ ได้รับการโหวตไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากันเลย โอนาน่านี่ก็ช่วยเซฟจุดโทษ แล้วก็เก็บ clean sheet ได้ อามัดเดียโลมีแอสซิสต์นะครับ มาคาแรดฟอร์ดทำประตูแรกในฤดูกาลได้ นี่ก็คือ สี่ นักเตะนะครับที่ได้รับการโหวตเยอะที่สุดในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันนะ ส่วนเรื่องอาการเจ็บของเดลิกเนี่ยเขาก็มีการให้สัมภาษณ์ด้วย เขาก็บอกว่าเขาสบายดีเป็นอาการตะคริวเล็กน้อยในช่วง ห้า นาทีสุดท้ายนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าเนี่ยคือครั้งแรกเลยที่เขาได้เล่น สาม เกมติดต่อกันในรอบ ห้า เดือนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเขาอยากจะเล่นให้จนจบเกม แต่ว่าเทนฮากบอกว่าเอาแค่นี้ดีกว่า เพื่อที่จะได้เซฟตัวเองไปด้วยนะ มาต่อกันที่เรื่องของโซเชียลมีเดียกันบ้างนะครับ หลังจากเก็บชัยได้เนี่ยนักเตะแมนยูก็มีการโพสต์ลงสื่อโซเชียลส่วนตัวนะครับ ทั้งใน Instagram หรือใน X คนแรกเลยก็ไปดูของมัตไทเดลิกนะครับ มีการโพสต์ใน Instagram เขาก็บอกว่าวันนี้ทีมสู้ได้เยี่ยม ต่อไปคือคาราบาวคัพ แล้วก็มีการลงภาพตัวเองในตอนที่ทำประตูให้ทีมขึ้นนำได้ ซึ่งการโพสต์ของเขาเนี่ยก็มีนักเตะของแมนยูเข้ามาคอมเมนต์มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอบบี้เมนู อามัดดิอาโล ลิซันโดมาติเนส รวมถึงบรูโน่ ฟ r นันเดสนะครับ กัปตันทีมก็มาคอมเมนต์ด้วย บอกว่าเดี๋ยวจะมีตามมาอีกหลายลูกนะครับ ก็จะสื่อถึงประตูที่เดลิกทำได้นั่นแหละ ส่วนของบรูโน่นะครับก็มีการโพสต์นะครับบอกว่าเขาก็บอกว่า สาม แต้มที่ดีนอกบ้านนะครับ แล้วก็ลงรูปเดียวกับเดลิกเลยครับ เป็นรูปดีใจตอนที่เดลิกทำประตูได้ ซึ่งลูกนั้นก็เป็นการเปิดของบรูโน่นั่นเอง ส่วนนักเตะใหม่นะครับ มอนเอล อูกาเต้ก็มีการโพสต์เหมือนกัน บอกว่าการเดินทางเริ่มต้นขึ้นแล้ว ขอบคุณแฟนๆที่เข้ามา support กันอย่างเหลือเชื่อ ไปกันต่อแมนยูนะครับ แล้วก็มีอีโมจิคอนตะเบะ แล้วก็ลงรูปที่เขาถูกเปลี่ยนลงสนามแทนที่ของคริสเตียนอีริกเซนนั่นเอง ทางด้านอเลฮันโดกานาโชมีลงรูปตัวเองนะ ตอนที่ทำประตูปิดกล่องแล้วก็ดีใจท่าเดิมเลยฮะ ท่าประจำก็คือไปนั่งตรงป้ายโฆษณาแล้วก็กอดอกนะครับ แล้วก็ทำอีโมจิคอนเป็นรูปผายมือนะครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้โพสอะไรสำหรับกานาโช เดี๋ยวโกดาโลบอกว่าเป็นฟอร์มและผลการแข่งขันที่ดีกับบ้านปลอดภัยแฟนๆผีแดง support กันได้เยี่ยมมาก ดาโลนี่ก็เป็นคนทำเสียจุดโทษนะครับ แต่ว่าก็มีมาแก้ตัวแอสซิสต์ให้กับกานาโชได้ หลังจากโยกกลับมาเล่นแบ็คขวานะครับ อามาเดโล ลงรูปของเขากับแรดฟอร์ดนะครับลูกนี้อามัดเป็นคนจ่ายแล้วก็แรดฟอร์ดทำประตูได้ก็ลงรูปอีโมจิคอนเป็นรูปถอนหายใจแล้วก็รูปตาเบะนะครับเท่ากับว่าอามัดตอนนี้ผ่านไปสี่นัดยิงได้หนึ่งแอสซิสต์หนึ่งนะครับแล้วก็นัดกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยทำสถิติสร้างสรรค์โอกาสถึงหกครั้งนะครับถือว่าเป็นนักเตะแมนยูอายุน้อยที่สุดที่ทำสถิตินี้ได้นับตั้งแต่อองโตนี่มาร์ซิยาวเคยทำไว้เมื่อปี สองพันสิบหกนะรวมถึงก็เป็นสถิติการสร้างโอกาสที่สูงสุดของทุกผู้เล่นในเกมแมนยูเซาท์แฮมป์ตันด้วยนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหลังเกมนะครับที่เอามาฝากกันไปดูกันต่อครับเรื่องของอดีตนักเตะแมนยูบ้างนะครับเป็นเรื่องราวของโรบินฟานเพอร์ซี่ที่ตอนนี้รับงานคุมทีมเป็นครั้งแรกในชีวิตไปคุมทีมฮีเลนวีนลุยศึกเอเรดิวิซีลีกฮอลแลนด์ในบ้านเกิดก็ปรากฏว่านัดล่าสุดนะครับเป็นที่ฮือฮาเลยครับเพราะว่าฟานเพอร์ซี่พาฮีเลนวีนเนี่ยบุกไปแพ้อาเซตอักมาแบบยับเยินครับหนึ่งต่อเก้าถือว่าเป็นการพ่ายแพ้ที่ไม่น่าจดจำเลยในฐานะกุนซือของ RVP เจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องยากอีกอย่างหนึ่งนะครับในอาชีพของคุณคุณจะเจออุปสรรคต่างๆมากมายแน่นอนและครั้งนี้มันเป็นอุปสรรคที่ใหญ่มากแล้วก็ได้บทเรียนจากเกมนี้มากกว่าปกติซึ่งนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลและตัวเขาเนี่ยไม่ได้รู้สึกหวาดหวั่นกับเรื่องนี้เลยรวมทั้งผู้เล่นของทีมด้วยแม้ว่าเกมนี้สิ่งต่างๆจะไม่เป็นไปตามคาดหวังแต่ว่าเขาก็หวังว่าทีมจะรักษาแนวทางการเล่นอย่างที่ตั้งเอาไว้ได้จะเล่นตามแนวทางของตัวเองต่อไปนะครับซึ่งฮีเลนวีนเนี่ยเล่นมาสี่นัดแล้วนะครับสถิติเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สองมีสี่คะแนนตอนนี้อยู่อันดับสิบสามของลีกฮอลแลนด์นะครับจากทั้งหมดสิบแปดทีมก็ถือว่าต้องเร่งมือหน่อยนะครับ RVP แต่ว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของเขาอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยในการจูนทีมก็เดี๋ยวรอติดตามรอเชียร์กันครับว่า RVP การคุมทีมครั้งแรกของเขาสุดท้ายแล้วจะเป็นแบบไหนนะครับอีกคนหนึ่งที่เจอฝันร้ายเหมือนกันนะครับก็คือคริส สมอลลิงอดีตกองหลังของแมนยูซึ่งเพิ่งย้ายจากโรม่าไปเล่นในซาอุดิอาระเบียนะครับกับทีมอันเฟฮาเกมนี้สมอลลิงที่บอกว่าฝันร้ายเพราะว่าเขาลงเล่นนัดแรกและทำเข้าประตูตัวเองตั้งแต่นาทีที่หกเลยนะครับแล้วก็มาโดนใบแดงนาทีห้าสิบห้าแล้วสุดท้ายเนี่ยอันเฟฮาเล่นในบ้านก็แพ้อันราเอสทีมเยือนคาบ้านเลยนะครับศูนย์ต่อห้าถือเป็นการเริ่มต้นแบบฝันร้ายเลยนะของคริส สมอลลิงในการไปเล่นซาอุดิอาระเบียนะครับก็ถือว่าโหมันอาจจะไม่ได้ง่ายซะทีเดียวนะลีกซาอุตอนนี้นักเตะดังๆก็ไปกระจุกกันอยู่ตรงนั้นเยอะมาตรฐานลีกก็ดีขึ้นนะครับสมอลลิงก็ต้องเจอบททดสอบแน่นอนนี่ก็เป็นข่าวสารของทีมแมนยูในรอบวันที่ผ่านมานะครับก็ยังไม่มีอะไรมากเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเกมคาราบาวคัพที่จะต้องเปิดบ้านพบกับบาร์นสลีย์ในช่วงกลางสัปดาห์นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ